นี่มาย ถ้าเกิดว่าแกคลอดลูกชายนะฉันจะเป็นคนเลี้ยงให้แกเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าแกคลอดลูกสาวแกก็ต้องกลับไปอยู่บ้านแกแล้วก็ให้แม่แกเลี้ยงเองแล้วกัน แล้วแกก็ต้องคืนค่าอาหารแล้วก็คืนค่าที่พักให้ฉันช่วงที่แกตั้งครรภ์ให้ฉันด้วย
แม่คะ แม่ฟังมาให้ดีนะคะ ไม่ว่ามายจะคลอดลูกชายหรือคลอดลูกสาวออกมาเนี่ย มายก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้แม่มาเลี้ยงดูให้หรอกนะคะ แล้วมายก็จะไม่อยู่ในบ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้วด้วยค่ะ
ไม่อยู่บ้านหลังนี้ แล้วแกจะไปอยู่ไหนคะ เสื้อผ้าในตะกร้าแกยังไม่ได้ซักเลย แล้วบ้านก็ยังไม่ถู แล้วอย่างข้าวก็ยังไม่หุง เพราะฉะนั้นแกจะไปไหนได้ รีบไปจัดการของแกเดี๋ยวนี้เลยนะแต่สิ่งแรกที่แกต้องทำก็คือรีบไปเข้าครัวหุงหาอาหารเดี๋ยวนี้เลยมายไป
มายท้องเจ็ดเดือนแล้วนะคะแม่ แม่ยังจะให้มายทำงานบ้านมากมายขนาดนั้นด้วยตัวมายเองอีกเหรอคะ นี่มายท้องโตขนาดนี้แล้วนะคะ ยังไงมายก็จะไม่อยู่ที่นี่ล่ะ
นี่มายอย่ามาบ่นให้มันเรื่องมากตอนที่ฉันท้องตอนนดได้แปดเดือนฉันยังทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นซักผ้าถูบ้านทำกับข้าวงานบ้านงานเรือนฉันทำไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยแล้วนี่อะไรแกท้องแค่เจ็ดเดือนจะมาบ่นเหนื่อยทำไม
มายไม่ได้บ่นเหนื่อยหรอกนะคะแม่ แต่ที่มายกำลังพูดอยู่ตอนนี้ว่ามายจะไม่อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วเนี่ย เพราะว่ามายจะหย่า ต่อไปนี้มายจะไม่ยอมทำกับข้าวซักผ้าถูบ้านแล้วก็ยืนทำอาหารทั้งๆที่ท้องโตขนาดนี้ให้แม่กินอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหมาย ฉันอยู่มาจนอายุปูนนี้ละ ฉันยังไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้เลยที่ลูกสะใภ้ท้องโตแต่มาขอหย่ากับลูกชายฉันนี่นะ เอาสิมายอยากหย่าก็หย่าเลย ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพ่อแม่แกน่ะจะอับอายขายขี้หน้าขนาดไหนแล้วญาติพี่น้องของแกน่ะก็คงจะเอาเรื่องของแกไปเม้าสนุกปากแน่ยายมาย
มายไม่กลัวหรอกนะคะ มันก็ยังดีกว่ามายที่จะต้องอดทนอดสู้อยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปยังไงมายก็จะหย่า
เอาสิมาย ก็อยากหย่าก็หย่าไปสิ ถ้าเกิดว่าแกหย่ากับลูกชายฉันอะแกก็ต้องเป็นม่ายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คิดดูสิ ว่าจะมีใครเอาแกบ้างแล้วแกอย่าลืมนะว่าแกกำลังท้องหลานฉันอยู่
ก็จริงอย่างที่แม่พูดนะคะถ้าเกิดมายหย่ากับพี่น็อตไป พ่อแม่มายอาจจะต้องกลายเป็นขี้ปากชาวบ้านเขา แล้วมายเนี่ยก็อาจจะไม่มีใครเอาอีกเลยไปตลอดชีวิต แต่แม่เชื่อไหมคะต่อให้มันเป็นแบบนั้น ยังดีกว่าที่มายจะต้องอดทนอยู่ในบ้านหลังนี้ในฐานะสะใภ้ของแม่ต่อไป เดี๋ยวอีกไม่นานพี่ชายมายก็จะมารับมายกลับบ้านแล้ว
ก็เอาสิมายแกคิดเหรอ ว่าแกออกจากบ้านหลังนี้แล้วเรื่องมันจะจบง่ายๆนะ สุดท้ายละแกก็ต้องวิ่งแจ้นกลับมาบ้านฉันอยู่ดี
ไม่ค่ะ มายพูดคำไหนคำนั้น มายตัดสินใจไปแล้วมายจะไม่ยอมกลับมาที่นี่ให้แม่ดูถูกมายอีกต่อไป
ก็ดี แต่แกต้องคำนวณค่าใช้จ่ายของฉันให้หมดเลยนะมาย ตั้งแต่แกท้องมานะแกใช้จ่ายอะไรบ้างแกกินอะไรฉันจดไว้ในสมุดทุกบาททุกสตางค์ แล้วบ้านหลังเนี้ยฉันก็ไม่ได้ให้แกอยู่ฟรีๆนะ ฉันคิดวันละหนึ่งร้อย ตั้งแต่แกท้องมาจนกระทั่งบัดเนี้ยคิดเหรอ ว่ามันน้อยอะมาย เอาเป็นว่าฉันเห็นใจแกแล้วกัน ฉันขอแค่แปดหมื่นก็พอ แต่ถ้าเกิดว่าแกไม่จ่ายแล้วก็แกอย่าหวังนะจะได้ก้าวขาออกจากบ้านฉันอะ
หืมแม่ ถ้าเกิดมายยังอยู่ที่นี่ต่อในฐานะสะใภ้ของแม่เนี่ย มายคงต้องเป็นหนี้แม่ไปตลอดชีวิตแน่ๆมีที่ไหนกันที่แม่ผัวจะมาเก็บเงินค่าอยู่บ้านค่าเช่าบ้านค่ากินตอนคลอด กับสะใภ้ของตัวเองเนี่ยนะ มันบ้าไปแล้วเหรอ
ก็แน่สิ ถ้าเกิดว่าแกไม่ยอมจ่ายให้ฉันแล้วก็แกอย่าหวังนะจะได้ก้าวขาออกไปจากบ้านฉันอะ
ได้ค่ะ มายจะจ่ายให้แปดหมื่นก็แปดหมื่นค่ะแม่แต่หลังจากนี้เนี่ยเรื่องของเราทุกอย่างมันต้องจบลงและไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
นี่แสดงว่าแกแอบมีเงินเก็บโดยที่ฉันกับตองน็อตไม่รู้งั้นเหรอ แกนี่มันร้ายจริงนะมาย
มายไม่มีหรอกนะคะแม่ มายจะเอาเงินเก็บที่ไหนได้ เงินของมายเนี่ยก็ใช้หมดไปกับของในบ้านหมดแล้ว มายจะไปขอเงินแม่มายมาคืนให้แม่ แม่ก็ยืนรออยู่ที่นี่แล้วกันค่ะ มายจะไปโทรหาแม่มายก่อน
ถ้าเกิดว่าแกขอเงินจากแม่แกได้แล้วนะก็อย่าลืมเก็บข้าวของออกจากบ้านฉันล่ะ แล้วก็เอาเงินของแม่แกมาให้ฉันด้วย
ได้ค่ะ
จะแน่สักเท่าไหร่
ฮัลโหลไม้
แม่คะ คือว่า มายมีเรื่องอยากจะรบกวนแม่หน่อยค่ะ
ไม้มีอะไรเหรอลูกบอกแม่มาได้เลยนะแล้วทำไม ไม้ทำเสียงแบบนั้นนะลูก
คือ มายตัดสินใจที่จะหย่ากับพี่น็อตแล้วนะคะแม่ มายทนไม่ไหวแล้วค่ะแม่ มายอยู่ที่บ้านหลังนี้มายอึดอัดมาก แม่ของพี่น็อต เขาทำกับมายมากเกินไป เขาบอกว่ามายจะคลอดลูกสาวเขาจะไม่เลี้ยงให้ เขาจะให้มายกลับบ้านไปให้แม่เลี้ยงลูกมายแทน แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าระหว่างที่มายท้องมา มีค่าเช่าบ้านค่ากินอยู่ค่าใช้เป็นเงินทั้งหมด แปดหมื่น บาทมายต้องคืนให้กับเขา
อะไรนะ ยายฟ้ามันทำกับลูกขนาดนี้เลยเหรอ มันทำเกินไปจริงๆ
แม่คะ มายเลยอยากจะมาขอยืมเงินแม่แปดหมื่นค่ะ เพื่อที่มายจะได้หลุดพ้นจากครอบครัวบ้าๆนี้สักที มายรู้นะคะว่าครอบครัวเราก็ลำบากไม่ได้มีเงินมากมายอะไร แต่มายขอร้องนะคะแม่ช่วยมายหน่อยนะคะ
ได้สิลูกไม้เดี๋ยวแม่จะโอนเงินไปให้ไม้เดี๋ยวนี้เลยนะแล้วไม้ไม่ต้องเป็นกังวลแล้วนะลูก อีกหน่อยครอบครัวของเราจะสบายแล้วนะ
เหรอคะนี่แม่หมายความว่ายังไงคะ
ก็บ้านแม่ที่ต่างจังหวัดไงลูกเขาจะเวนคืนแล้วก็จะให้บ้านหลังใหม่กับเราหนึ่งหลังแล้วก็จะให้เงินเราหลายล้านเลยนะลูก
จริงเหรอคะแม่ ดีมากเลยค่ะ งั้นมายจะรีบเอาเงินไปให้เขาแล้วมายก็จะรีบออกไปจากบ้านหลังนี้กลับไปหาแม่ให้เร็วที่สุดเลยนะคะ
แล้วมายรีบเก็บกระเป๋าแล้วกลับมาบ้านเลยนะลูก
ได้ค่ะแม่มายจะรีบไปเก็บกระเป๋าเดี๋ยวนี้แล้วมายจะรีบไปหาแม่เลยนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะแม่
จ้าลูก
เงินเข้ามาแล้ว ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ต่อไปนี้ ฉันจะได้หลุดพ้นจากนรกบ้าๆนี้สักที มายโอนเงินไปให้แม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูได้เลยค่ะ
เฮ้ย นี่ ที่ แม่มีเงินเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย แค่คนบ้านนอกคอกนานี่นะ แต่ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ไม่ต้องทนเห็นหน้าแกอีก ตอนเนี้ย ก็ได้เวลาหาลูกสะใภ้คนใหม่ให้ลูกชายฉันแล้วสินะ
แม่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  วันเนี้ยผมได้ยินข่าวมาครับบ้านของแม่มายอ่ะเขากำลังโดนรื้อถอนแล้วก็สร้างโครงการใหม่ได้เงินชดเชยมาตั้งหลายล้านแล้วมายล่ะครับมายอยู่ไหนผมจะพามายไปขอเงินจากแม่มาย
อะไรนะน็อต